นี้การวางไพ่ป๊อก เมื่อเราวางเสร็จแล้วอันนี้ ใบแรกคือ ปัจจุบันเนี่ย ดีหรือไม่ดีแล้วก็เปิดใบนี้ อันนี้เขาถามว่า เรื่องเงินเรื่องทองช่วงนี้ดีไหมแล้วก็เปิดดู ใบแรกนี่ก็จะบอก เกี่ยวกับที่เขาถามนะ นี่9คิด อุปสรรคเรื่องเงินเรื่องทองเป็นยังไง หมายถึงปัจจุบันนี้แหละแล้วก็ดูใบเปิดใบนี้ เปิดใบนี้ออก ความสำเร็จนะ นี่ ถ้าออกมาอย่างนี้นะ ถามว่า ปัจจุบันเรื่องเงินเรื่องทองดีไหม ก็ตอบว่า มีโอกาสดีใน 2-3 วันนี้อันนี้เป็นการทำนาย ไพ่ป๊อก เกี่ยวกับโชคลาภในวัน 2-3 วันนะครับ